นิว เฌอเอมชญาธนุสมาพร้อมหัวใจอ่อนโยน เผยแฟนโดนคุกคามถึงห้อง นิว เฌอเอมชญาธนุสมาพร้อมหัวใจอ่อนโยน เผยแฟนโดนคุกคามถึงห้อง ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ลำพูน 2023 เฌอเอมชญาธนุสชื่อของเฌอเอมชญาธนุส ก็ได้รับแสงอีกครั้งด้วยลุคใหม่อ่อนหวานมากขึ้น แต่ยังคงเป็นนางงามที่ลงทำงานด้านสังคมวัฒนธรรม และมีกิจกรรมทางสังคมเสมอ ล่าสุดดาราเดลี่ได้เปิดใจนิว เฌอเอมชญาธนุสบนเวทีใหม่ เวทีมิสแกรนด์ 2023 ถึงเรื่องความรักความฝันและลุคใหม่ของเธอ คิวอยากถามว่าทำไมเลือกที่จะถามเรื่องพระราชบัญญัติบุคคลสูญหายบนเวทีเสวนา จริงๆ เอมทำงานเกี่ยวกับ2บุคคลที่สูญหาย 1 บิลลี่พอลจีรักจงเจริญ 2 คุณวันเฉลิมสศักดิษฐ์กรณีหลังไปช่วยเอ็มบิสนี่มูลนิธิฝั่งวัฒนธรรม แต่มันทำให้เรารู้ว่าการออกมาเรียกร้องสิทธิ์บางที่มันจ่ายด้วยราคาที่สูง เอมก็เคยมีประสบการณ์ที่ไปลงพื้นที่บางพลอยอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองจะโดนปักไปก็ได้เราเลยมีความรู้สึกว่าการออกกฎหมายป้องกันในอนาคตมันไม่พอเราต้องเยียวยาคน ที่ได้รับความเสียหาย หรือไม่ก็คืนความเป็นธรรมให้ผู้สูญเสียชีวิตและโอกาสหลายๆอย่างไปแล้วด้วยไม่งั้นมันก็จะอยู่ในระบบเราต่อไปเราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาต่อไปไม่ว่ากฎหมายประกาศไปแล้วหรือไม่ก็ตาม แต่คำตอบวันนี้ก็คิดว่าตอบได้มีความเป็นจริงได้ประกาศไปแล้ว เราก็รู้ว่าในประเทศไทยแต่สิ่งที่เอมคิดว่าคือตัวแทนพรรคประชารัฐควรจะพูดจริงๆคือการทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าอุ่นใจที่จะมีเขาเป็นพรรครัฐบาลมันไม่เกี่ยวว่าคุณประกาศกฎหมายใหม่ซึ่งประชาชนรู้อยู่แล้ววันนี้คุณไพบูลย์เป็นคนเก่งแต่สิ่งที่พูดออกมาก็ไม่ได้เพิ่มความไว้วางใจให้กับประชาชนว่าจะเลือกพลังประชารัฐดีไหมถ้าชุมนุมแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าคิว ภาพลักษณ์ของเฌอเอมในวันนี้เป็นอย่างไรอ่อนหวานคืนเป็นมิตรมากขึ้นหรือเปล่า คิดว่ามันประสบความสำเร็จเพราะตอนแรกที่เอมมาประกวดมีหลายปัจจัยอย่างแรกคือรวย แต่ไม่ได้มีความรวยแค่กระเป๋าเงินแต่มันต้องเป็นความมั่นคงในชีวิตด้วยคืนอาชีพในวงการบันเทิงเราทำไปอายุจุดหนึ่งเราก็ต้องหาอาชีพอื่นมาทำ แต่ถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ได้ซึ่งเอมสนใจอาชีพที่เกี่ยวกับการทำงานด้านวัฒนธรรมชุมชนเอมเคยอยากเขียนหนังสือเกี่ยวกับบางกลอยแต่กลายเป็นงบไม่พอเราก็เลยมีความรู้สึกว่าสามารถใช้นางงามเป็นตัวแทนเพื่อขึ้นมาทำงานที่เราต้องการได้ความรุ่งรวยในชีวิตที่เราหาได้แต่ยังไงก็ต้องรอดูว่าเราทำอะไรได้อีกบ้าง คิว เฌอเอมในวันนี้แตกต่างจากวันก่อนที่เต็มไปด้วยดราม่าอย่างไร เอมมองว่ามันคือเวลาพอเราโตขึ้นมาเวลาที่ผ่านมาและมันก็มีหลายๆเหตุการณ์ ที่เหมือนเวลาที่มาประกวดนางงาม เรามองว่าประกวดเสร็จเห็นอะไรที่ดีบ้างอย่างเราอาจจะต่อต้านในใจ คิดว่าเราน่าจะเหมาะสมขนาดนั้นหรือเปล่าที่คนจะวาดภาพเฌอเอมที่สวยงามขึ้นมาแต่ผ่านมา3 ปีการทำงานการอยู่ด้านการเมืองมัน ทำให้เราสามารถทำอะไรให้มากขึ้นเราภูมิใจในสิ่งที่ทำได้เราเห็นความสำคัญของตัวเองมากขึ้น คิวอยากให้เล่าเรื่องภาพนูดที่มี5 ตา เป็นแคมเปญหนึ่งที่อยากบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกหรือโชว์หรือไม่โชว์อะไรภาพออกจะหวือหวาแต่ก็ไม่มีอะไรเพียงแต่สื่อเอาไปเสนอแบบภาพเซ็กซี่หน่อยซึ่งไม่บ่อยที่เอมจะมีภาพแบบนี้ คิวให้ฟังเรื่องความรักจากเอมบ้าง ตอนนี้เอมมาอยู่ออฟฟิศตั้งงใจเตมอที่เพื่อประกวดแกรนอเลยไม่ค่อยยอได้อยู่กับแฟนช่วงวดราม่าก่อนหน้านี้เฟนเอม ก็โดนตามไปที่ร้านอาหารที่บ้านเราเลยคิดตัวเราไม่เป็นไรแต่ขอปกป้องคนที่รักพอเป็นแฟนเอมไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้เพราะจริงๆเอมเองก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรให้อยู่เป็นกำลังใจให้กันก็พอ ฝากเชียร์ด้วยและก็ไม่คิดว่าจะมีคนจำเราได้อยู่เอมอยากให้ทุกคนที่ติดตามให้ติดตามที่ความสุขอะไรที่ให้ support แล้วมันเกินกำลังให้คิดถึงชีวิตตัวเองก่อนดูแค่เป็นกำลังใจให้กันก็พอ